จากที่ท่านทราบดีว่าสถานการณ์บ้านเรานะครับ เกี่ยวกับโควิดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ตามพวกเราเองเราก็ต้องใช้ชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะจะหยุดนิ่งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางจังหวัดสกลนครรวมถึงสาธารณสุขเนี่ยเราได้เตรียมการมาหลายเดือนคุยกันนะครับ เพื่อที่จะจัดงานทำยังไงที่คนที่มางานแล้วจะไม่ได้รับเชื้อกลับไปทำยังไงคนที่อยู่ภายนอกเข้ามาเนี่ยไม่ได้เอาเชื้อมาให้เราทำยังไงทุกคนที่เข้ามาจะรู้สึกปลอดภัยนะครับ ทุกคนมาทำบุญ นะครับ กลับไปก็ต้องปลอดภัยก็ต้องแข็งแรงกลับไปนะครับ เรามีมาตรการหลาย ๆ อย่างที่เราเตรียมไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเราคิดว่าสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่สำคัญที่จังหวัดอื่น ๆ หรือที่อื่น ๆ เอาไปใช้ต่อไปนะครับ อย่างแรกเรามีประกาศครอบคลุมสำหรับการเดินทางเข้ามา ถ้าท่านเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นสีฟ้าจังหวัดท่องเที่ยว ท่านต้องรายงานตัวนะครับ แล้วก็กักตัวนะฮะแต่ถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้ว อันนี้เราให้เข้ามานะครับ นี่คือหลักๆเลย เรามีมาตรการที่สำคัญอยู่ในงาน อย่างแรกเลยก็คือสำหรับคนที่จัดงาน ทุกคนจะต้องวัคซีนอย่างน้อยสองเข็ม นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนที่นี่หรือคนที่ไหน ใครก็ตามจะมาขายของ ใครก็ตามจะมาเป็น นักร้องนักดนตรีนักแสดงหรืออะไรก็ตามที่มาในงานนี้นะครับ ที่มาจากที่อื่น ต้องวัคซีนสองเข็ม มาแล้วไม่ได้มาเปล่าๆ เราจะทำการตรวจ เอ ที เค ตรวจไม่ได้ตรวจแค่ครั้งเดียวนะครับ ตรวจก่อนงานเริ่ม และตรวจระหว่างที่มีการการนมัสการระหว่างนมัสการนะครับ ซึ่งจะตรวจทั้งหมดสองครั้งนะครับ เราจะตรวจตรวจปุ๊บ ถ้ามีใครบวกนะครับ เราจะส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งตรวจละเอียดมากขึ้นที่โรงพยาบาลสกลนคร ผลออกมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่ที่บวกปุ๊บ ร้านนั้นจะต้องถูกปิด นะครับ แมสเป็นสิ่งที่สำคัญ เราทราบดีว่าตอนนี้สายพันธุ์หลักๆที่ระบาดส่วนใหญ่ก็คือโอไมครอน บ้านเรานี่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการระบาดเกิดขึ้น หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญ